สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านค้านะครับร้านอุปกรณ์ที่ผมสั่งมาทำคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือน้ำมันเรือไฟฟ้า เครื่องบินบังคับรถกระป๋องอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะเนื่องจากมีคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเยอะมากๆครับหาซื้ออุปกรณ์ที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นรีโมทอะไรเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ ให้เลยแล้วกันนะครับ ก็ชุดหางนะครับชุดหางของเรือน้ำมันเบนซินนะครับใบพัดจิงโจ้ หางเสืออะไร อะไรทุกอย่างเลยครับ servo speed แบต receive รีโมท หลากหลายรูปแบบนะครับผมแนะนำเลยร้านนี้นะครับ RC8riwe นะครับ อันนี้เป็นเว็บของเขานะครับลองเข้าไป เลือกหาเลือกดูได้นะครับมีหลายอย่างมากครับแทบจะครบครันเลยนะครับ มอเตอร์ใบพัดเครื่องบินนี่มีแทบทุกอย่างจริงๆครับร้านนี้เลย นะครับแล้วก็ ถ้าจะสั่งซื้อเนี่ยผมแนะนำให้ติดต่อไปที่ Facebook ของลุงตุ่นเลยเฟซนี้เลยครับเป็นเจ้าของเลยนะครับติดต่อโดยตรงครับตอบไวนะฮะ ผมสั่งประจำเลยครับ ร้านนี้ แล้วก็มาอีกเจ้าหนึ่ง นะครับมีคนถามมาใบพัดเครื่องบินลำนี้ซื้อจากไหน ร้านเมื่อกี้ไม่มีนะครับต้องมาสั่งที่ร้านนี้นะครับ สั่งจาก Facebook พี่มานะ เฟซนี้เลยครับผม ใบพัดขนาด16นิ้วครับสำหรับทำเครื่องบินบังคับ จากเครื่องตัดหญ้านะครับ ราคา540 บาทนะครับผมสั่งมานี่ก็หักไปแล้ว ล่วงวันนั้นนะครับ แล้วก็ไอตัวต่อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีขายนะฮะ หรือไม่ก็ลองถามพี่มานะดูก็ได้น่าจะมีหรือเปล่า ตัวนี้เป็นผมสั่งลงกลึงเขาทำนะครับนี่ฮะ เป็นหน้าตาประมาณนี้ครับลองแคปรูปไปแล้วก็เอาให้ลงกลึงทำนะครับ ตัวเกลียวน็อตนี่ก็ความใหญ่อยู่ที่ 7.5 มิลตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับถอดน็อตตัวเก่าออกนะครับก็อันนี้ใส่แทนเข้าไปได้เลย ร้านพี่มานะก็มีแทบทุกอย่างเหมือนกันนะครับลองถามดูนะครับ ก็เครื่องตัดหญ้าก็มีถามเข้ามานะครับ เครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันน่าจะหาไม่ยากนะครับตามร้าน วัสดุก่อสร้างพวกโฮมโปรอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีนะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับใน Lazada เลยครับถูกๆเลยฮะ Shopee ก็ถูกครับ ผมสั่งมาจาก Shopee เป็นเครื่องยนต์4จังหวะ นะครับได้มาทั้งนี้เลย เป็นเครื่องตัดหญ้าพร้อมตัดเลยนะครับมันอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับใครสนใจเครื่องตัดหญ้าแบบ4จังหวะนี้ก็นะครับ อันนี้ก็เครื่อง2จังหวะ เฉพาะหัวอย่างเดียวนะครับไม่มีแท่นออกมาไม่มีโครงออกมา มันอยู่ที่ พันต้นๆนะครับหรือ แต่ถ้าซื้อทั้งหัวแล้วก็รวมโครงตัดหญ้าด้วยนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับว่าร้านไหนร้านไหนแล้วก็เครื่องตัดหญ้า ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับลองเข้าไปดูนะครับคำอธิบายนะฮะ ต่อไปอยากให้ผมเอาเครื่องตัดหญ้าพวกนี้นะครับไปทำอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับขอบคุณมากๆเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับก็ฝากร้านค้าไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีจ่ายตังค์นะครับผมแค่อยากมาบอกเฉยๆนะฮะ โอเคครับ